ครับจะมาพูดถึงวิธีการ ตัดสายไฟที่ถูกต้องนะครับในการตัดสายที่มันมีหลายๆเส้นด้านใน อย่างเช่นพวกไฟเก้าสิบเซน สองหน้าหน้าเดียวหรือว่าจะเป็นไฟ ชุดต่างๆที่ว่ามันจะมีสายด้านในสามเส้น นะครับการตัดที่ถูกต้องก็คือควรจะ ที่ดีเลยนะครับว่าควรจะตัดทีละเส้นปัญหาที่เจอก็จะเป็น แจ้งมาว่า ตัดแล้วทำไมปรับสเต็ปไม่ได้ พอตัดแล้วทำไมไฟพัง ครับก็คือ อย่างเป็นหัวจุดบุหรี่มันก็มีสายสามเส้นด้านในมีปรับสเต็ปด้วย พอเราเสียบเสร็จ เราถอดออกมาไฟมันยังค้างอยู่ในบอร์ด เพราะในบอร์ดมันจะมีเหมือนลักษณะเป็น capacitor อยู่ด้านใน นะครับจะเป็น ประมาณตัวนี้เป็นตัวเก็บประจุด้านในนะครับมันจะเก็บประจุไว้ ก็คือมันจะคายประจุยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมจ่ายไฟประจุเข้าไปแล้วนะตอนนี้เปรียบเสมือนผมจ่ายไฟเข้านะครับ ผมถอดออกมาแล้วนะครับ มาดูว่ามันจะยังมีไฟอยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับ ไฟด้านในมันยังอยู่ก็คือถอดแล้วไม่ใช่ว่าไฟมันจะไม่จ่ายเข้าไปเลย ไฟมันยังเก็บอยู่ที่ตัวนี้ ครับ การตัดที่ถูกต้องนะครับ ไม่ควร ไม่ควรที่จะตัดแบบนี้เลย เมื่อถอดมาแล้ว ครับ ตัดแบบนี้สายสามเส้นช็อตกัน เราควรจะปอกสายด้านนอกออก ปอกฉนวนชั้นนอกออกแล้ว ตัดทีละเส้นนะครับ ตัดเส้นแรกก่อน ตัดเส้นที่สอง ตัดเส้นที่สาม เพื่อไม่ให้ไฟทั้งสามเส้นเนี่ยพอเราตัดทีเดียว แบบนี้ เท่ากับทองแดงทั้งสามตัวเนี่ย มีโอกาสเชื่อมถึงกัน แล้วมันก็จะช็อตกัน นะครับพอมันช็อตกันปุ๊บมันก็เกิดการลัดวงจร ส่งผลไปที่บอร์ดควบคุมด้านบนนะครับหรือว่าจะเป็นบอร์ดควบคุม กล่องสเต็ปต่างๆนะครับจะมีปัญหา อ่ะอันนี้ผมจ่ายไฟเข้ามานะครับ เปรียบเสมือนไฟมันยังค้างอยู่ผมจะตัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้จะเห็นเปลวไฟนะครับก็คือสองเส้นนี้ มันมีไฟอยู่ เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ ตัวเนี้ยมันเป็น เป็นเหล็กนะครับ มันเป็นตัวนำไฟฟ้า เราตัดเข้าไป ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นประกายไฟนะครับก็คือมันช็อตกัน ครับผม ประมาณนั้นครับ ควรจะตัดทีละเส้นจะดีที่สุด ครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็แจ้งเป็น ข้อมูลนะครับ เท่าที่รู้นะครับ ถ้าท่านใดมีอะไรเสริมก็ หรือมีอะไรแย้งก็แจ้งเข้ามาได้ครับผม